ก่อนเริ่มการประชุมอย่างเป็นทางการค่ำคืนที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารค่ำสำหรับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกรวมไปถึงแขกพิเศษของรัฐบาลที่หอประชุมกองทัพเรือนะคะเชื่อว่าทั้งอาหารไทยท้องถิ่นประยุกต์และการแสดงประเพณีอันเป็นเอกลักษณ์ของไทยจะสร้างความประทับใจและสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์ส่งต่อผ่านการประชุมเอเปกครั้งนี้ได้ค่ะ
รักเกียรติรักวง เสริมส่งสัมพันธ์
เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตเปิดการแสดงด้วยเพลงพระราชนิพนธ์แผ่นดินของเราค่ะ
ทูลเถิดเมืองไทยนั้น ให้ยืนยง
ตามด้วยการบรรเลงเพลงโดยวงดุริยางค์สี่เหล่าทัพ และการขับร้องเพลงโดยศิลปินแถวหน้าของเมืองไทยอย่างรัฐเกล้าอมรดิตและอีกหลากหลายศิลปิน และสะกดหัวใจของคนทั้งงานด้วยเสียงขลุ่ยของศิลปินแห่งชาติอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดี โนราเป็นหนึ่งในการแสดงดั้งเดิมสี่ภาคที่เรียบเรียงขึ้นมาใหม่ให้ร่วมสมัยมากขึ้นเรียกความสนใจจากเหล่าบรรดาผู้นำและคู่สมรสค่ะ ภาพนี้ทำให้เห็นว่าชาวต่างชาติประทับใจในความเป็นไทย อย่างลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ยังไม่พลาดจะเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ สำหรับคนไทยเทศกาลลอยกระทงอาจจะผ่านไปแล้วแต่ว่าสำหรับผู้นำเอเปกมีโอกาส
On behalf of the Royal Thai Government and the people of Kingdom of Thailand,
ได้สัมผัสกับ การจำลองบรรยากาศ ลอยกระทง และไหลเรือไฟยิ่งเพิ่มความงดงามให้กับแม่น้ำเจ้าพระยาในค่ำคืนที่ผ่านมา
APEC Gala Dinner
พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
here tonight, ladies and gentlemen,
นั่งรับประทาน
of course, at the Royal Thai Navy Convention Hall.
อาหารค่ำ เคียงข้างสี จิ้นผิงประธานาธิบดีจีน
Spiciness.
It's a bit of everything.
ค่ะ ซ้ายมือของพลเอก
Yes, of course, it's a bit, a little bit of everything.
ประยุทธ์คือนางนราพรจันทร์โอชา
And our ingredients are of the best quality, and we have sourced
ภริยาห รืออาจารย์น้อง และถัดมาคือเหวียนซวนฟุก
ไทยนั้น
ประธานาธิบดีเวียดนาม
ให้ยื
ส่วนอีกฝั่งข้างๆสีคือเผิงลี่หยวนภริยาผู้นำจีน
น
และถัดมาคือลีเซียน
Spiciness.
It's a bit of everything.
ลุงผู้นำ สิงคโปร์ค่ะ
Yes, of course, it's a bit, a little bit of everything. And our ingredients are of the best
ส่วนเมนู อาหารที่เสิร์ฟแก่ผู้นำเอเปกและคู่สมรสรังสรรค์โดยเชฟชุมพลแจ้งไพรค่ะคัดเลือกวัตถุดิบจากแหล่งผลิตท้องถิ่นทั่วไทย เช่นกระทงทองไส้ครีมที่ top ด้วยคาเวียร์ปลาสเตอร์เจียนจากโครงการหลวงดอยอินทนนท์และอีกหลากหลายเมนู ช่วงที่เดินเข้างาน นายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับผู้นำ ทั้งโจโกวิโดโด ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย สมเด็จพระราชาธิบดีในฐานะนายกรัฐมนตรีแห่งบรูไนดารุสลาม พร้อมด้วยเจ้าชายอับดุลมาทีน พระราชโอรสค่ะ จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา ท่ามกลางบรรยากาศการแสดงโขนในสวนค่ะ ช่วงเดินทางกลับ นายกรัฐมนตรีเดินพูดคุยมากับเอ็มมานูเอล
The, uh, well, I think I can say mother
มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศส โดยสีหน้ารอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชื่นมื่นกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
whose lifelong dedication has been